ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อย อีสานเรียกหอมเป
เรียกอะไรนะ
หอมเป
ป้อมแล้ว
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ หลังจากผมไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่ไม่ได้มาหาเจ๊อ๊อดสัก สัปดาห์หนึ่งมั้ง
ถามผมถามอาจารย์ไม่มาถ่ายเหรอไม่มาเหรอไม่มาเหรอ
<laughs> ใครถาม
ลูกค้านี่แหละค่ะ
ลูกค้าเหรอมาบอก
ซีนี่ค่ะอาจารย์ไม่มาบอกออกต่างจังหวัด
นี่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอันนี้เตาคู่ ซึ่งที่จริงคู่นานแล้วล่ะแต่ว่าก่อนคู่อยู่ตรงนู้นหลบ
กระทะ ตกใช่ใช่อันนี้เลยทำให้มันเป็น
แล้วนี่ มีกองบัญชาการนี่มีฐานมั่นคงแข็งแรง ฐานมั่นคงแข็งแรง
ขายไปเถอะ จนชั่วอายุคนอ่ะ
ใช่ครับวันนี้ก็มาหาเจ๊อ๊อดอีกแล้ววันนี้มีเมนูที่ เช็คเมนูแล้วปรากฏว่ามีเมนูที่ผมชอบหลายเมนูฮะ เมื่อกี้เอาหัวปลีมาโชว์
ดูเด็กแค่เนี้ย
ไหน
ปอกแล้วถึงอันเนี้ยเป็น5 บาท
แล้วนี่ปอกอะไรยังไงนะ
ก็มันตอนแรกก็หัวใหญ่ฮะแล้ว
หัวหนึ่ง หัวหนึ่ง
ใช่15 บาทเนี่ย
ใช้ได้แค่นี้
ใช่
อันนี้15 บาท
แต่ถ้าไปซื้อที่แถวบ้านโอ้โหอย่างมากก็ไม่เกิน7-8 บาท ตอนถึงตลาดแล้วมัน
นี่อันนี้ก็เมนู อะไรนะต้มข่าไก่หัวปลี
ไปไหนจ๊ะ
อันลือชื่อที่ FC บอกว่าจะกินแต่หัวปลีไม่ค่อยจะเอาไก่
ใช่ แต่ทำก็เมื่อวาน
อันนี้ น้ำต้มแล้วก็ใส่เกลือลงไป
ใส่เกลือ
อันนี้ต้องละเอียดเรื่องการปรุงหน่อยนะ FC ทักท้วงมาบอกว่า อาจารย์เอาแต่คุยกันไม่ค่อยบอกเครื่องปรุง
เอาไปกันนักกันหนา เอาโอนเดียวก็พอแล้ว
จ้า
อันนี้คือมันยังไงอ่ะแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลใครจะชอบเปรี้ยวชอบหวานก็เติมเอานะ มันไม่ได้มีจำกัดจะต้องอะไรอย่างเงี้ย
จ้า
ลวกผักคะน้าแช่น้ำไว้ดำ
หัวปี
ใช่ ต้องทำอะไรเนาะ ต้องไปอย่างเดียว
เมื่อวานทำล่วงหน้าไว้มันดำ
ใช่
เอาไม่อยู่
เมนูมันเกินอ่ะกะทิ
หั วปีนี่ยาก
ยากมาก
ที่จะไม่ดำต้อง
ยอมรับ
มี
ยากมาก
<laughs> ต้องมีความพยายาม
ความพยายาม
ตอนนี้ก็เลยไม่ทำรอไว้นาน ก่อนผัดก็ค่อยลวก อ๋อ มี FC ฝากมาให้
ใช่ แล้วก็ ไม่เคยมาซื้อออสเหมือนกันนะเนี่ยแล้วเขาก็ให้คนรถมาซื้อคนนั้นซื้อสับปะรด
อืม
10 ลูก
ครับ
ซื้อ10 ลูกซื้อไปหลายอย่างเหมือนกันนะวันนั้น
แล้วก็เอามา
ใช่แต่เอามาฝากคนละ
ก็ขอบคุณ FC นะครับได้รับเรียบร้อยแล้ว ฝากให้อาจารย์ค่ะ เป็น FC ค่ะอ๋อขอบพระคุณมากครับ อันนี้ กระติก เก็บความร้อนความเย็นเนาะ
ใส่กาแฟนะประมาณใส่กาแฟ
ใส่กาแฟใส่อะไรขอบพระคุณมากครับ นี่ ไม่ได้บอกชื่อเสียงเรียงนามไว้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้บอก
แต่ตัวเขาก็ไม่ได้มาด้วย
ตัวของมันนั่งรอในรถให้ลูกน้องมา
นั่งรอในรถให้ลูกน้องมา
รับของ
ขอบพระคุณมากครับเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน
ให้3 คน
ให้3 คน
มีออสมีอาจารย์มี เสียพล
ได้เวลา ตี 3อันนี้ จะลวกเลยใช่ไหมเจ๊อ๊อด
ลองลวกดูนะ
ลองลวกดูก่อน
ยังไงมันก็ดำ
เดือดแล้ว มี background เป็นเสียงเผาขาหมูแล้วกันนะครับ ตี 3:15 นาที ลวกแล้วเดี๋ยวค่อยเอาไป ต้มข่า
ยังไงก็ดำเนาะ
<laughs>
ใช่
อันนี้คือทดลอง
ก็อยากดำ
ดำ <laughs> ดำเหมือนเดิม เจ๊อ๊อดก็พยายามจะทดลองฮะว่า
ดูในที่เขาทำเขาแช่ต้องแช่เกลือแช่มะนาวทำแล้วก็ไม่ โอ พอใส่กะทิแล้วมันก็ไม่น่าเกลียดนะ
น็อกน้ำเย็น
แปลกดูน้ำเป็นสีม่วงเลยค่ะ
<laughs> ใช่
ยางแรงเนาะ
ตาหมายเดินผ่านหน้าร้าน
นี่โดนถ้าโดนเสื้อผ้าโดนยางกล้วยนี่
ถึงดำไง <laughs> ยางกล้วยนี่ร้ายมาก
ติดเอาไม่ออก เหนียวมือ
มะนาวมาไปฆ่ายางกล้วยนะ
สองเตาก็ไว ถ้าทำน้อยๆยังไม่นาน
<laughs> ถ้าน้อยๆไม่ใช่
ถ้าเยอะๆยังไงก็เอาไม่อยู่
เยอะๆยางมันออกมาเยอะ เริ่มต้นครับต้มข่า กะทิลง อันนี้หางก่อน
ใช่ เหนียว
ไก่ลงไปแล้ว
ลงไปแล้วสะโพก
งานนี้กะทิกี่โล
2 โลครึ่งเหรอ
2 โลครึ่งไก่สะโพกเท่าไหร่
ถ้าเกิดทำแกงเกินคนก็บ่นว่ามันไปโอ้ย
ไก่สะโพกเท่าไหร่
เท่ากัน
โล 2 โลครึ่ง กะทิก็2 โลครึ่งรวมแล้วหัวหาง ไก่ก็2 โลครึ่งสะโพก สับพร้อมกระดูกเลยใช่ไหม
ใช่สับสะโพก
สะโพกกับสับเลย
แต่เป็นเนื้ออย่างเดียวก็ไม่อร่อย
ไม่ได้เลาะเนื้อ
แล้วแต่คนชอบชอบส่วนไหนก็ได้นะ
เอาแ
บางคนก็ใส่เลือดแต่ว่าไม่ใส่เลือด
ต่อย่างโบราณเขาก็สับอย่างนี้แหละสับพร้อมกระดูกอย่างนี้แหละ
บางคนไม่เอาเลือดนะเจ๊ไม่เอาเลือด ตัดใจไม่ต้องใส่อะไร
วันนี้เจ๊อ๊อดก็เลยควงสองกระทะฮะข้างๆก็ มีคลิปไปแล้วนะฮะ อันนี้ยอดนิยมเลย ยอดนิยมเลยใครๆก็ ถามหา สูตรเจ๊อ๊อด ทั้งนี้ไม่มีหมูนะ
ไม่มี ก็บอกเดี๋ยวถ้าไปไล่หน่อยจะไปผัดไอ้นั่น มีกระเฉด
มีกระเฉดใช่ใช่ เพื่อน FC เขาติดตามอยู่ว่า
ใช่ ต้มครบเครื่องอย่างเงี้ย
เราจะจัดวันไหนก็น่าจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะ เรียกว่า เจ๊อ๊อด on tour เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามแล้วกันนะครับ คลิปนี้คลิป ต้มข่าไก่ใส่หัวปลีนะ นี่แวบไปเขามีสองเตาก็เลยแวบไปดูอันนู้นเมนูยอดนิยม มีคลิปนะเพื่อนๆติดตาม เดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายก็ได้ เนี่ยผัดขนาดเนี้ยหมดแป๊บเดียวก็หมด
นี่วันธรรมดายังน้อยนะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์
เสาร์ที่จะผัด
สองถาดเนี้ยสองถาดแบบเนี้ย
เสาร์ที่จะผัดนี้สองถาด เป็นซิกกลายมันจะกลายเป็น
ใช่
signature ร้านเจ๊อ๊อดแล้วเนี่ย อันนี้เดือดฮะ โน่นไฟข่าป้าแดง มีป้าแดงก็ทำให้เจ๊อ๊อดสามารถทำ กับข้าวได้ หลายเมนูขึ้นเนาะ
แผนกซอยแผนกหั่นซอยไม่ได้หั่นอย่างเดียว ซอยไม่ถนัด
ไก่สุกยัง แต่กะทิเจ้านี้เขาก็ดีเนาะ
สะอาด
หอมเลยอ่ะ เพราะ
กะทิเหรอ
เราคั้นใหม่ๆด้วย
ไม่ใช่กะทิต้องใหม่สด
ใหม่สดกะทิมาปุ๊บแกงปั๊บ
ใส่ใบมะกรูดลงไป
ต้มข่า ข่ากับตะไคร้ซอยอันนี้ผงนัว ผงนัว บอก FC หน่อย
ใส่เกลือด้วยนะจ๊ะ
เกลือ นี่เขาเรียกอะไรช้อนโต๊ะนั่นน่ะใช่ไหม
ชิมเอาเลย
ชิมมาเลย
ใช่มันทำส่วนเยอะกับส่วนน้อยมัน
อันนี้น้ำตาลอันนี้ รสดี
ใช่โอเคทำส่วนเยอะกับส่วนน้อยมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันใช่
เราทำแล้วไม่เหมือนกัน เพราะฝาเขียวไปหน่อย
ซอสฝาเขียว
ใช่ บางคนก็ไม่ใส่ สมัยก่อนที่ไม่ใส่เนาะ เดี๋ยวนี้ขาดไม่ค่อยได้
ใส่เลยไหมขาตะไคร้เนี่ย ใส่เลยว่า
ใส่เลย
ข่าตะไคร้ลง กี่หัวกี่แง่งนะป้าแดง
ขาแง่งเดียวตะไคร้ประมาณ 7
แง่ง แง่งใหญ่ๆแง่ง
แง่งใหญ่ๆแง่งหนึ่งตะไคร้กี่ต้น
7
7-8 ต้นรู้
7-8 ต้น ไฟไม่แรงนะฮะ ตามสไตล์เจ๊อ๊อด
ไฟแรงเกินมันแตกมัน
อ๋อเพราะไม่ต้องการให้แตกมัน
ผู้ชายพอเห็นเม็ดทุเรียนหนี
พูดถึงคนแพ้ทุเรียน
เด็กนะไม่ใช่ผู้ใหญ่
ขนาดเห็นเม็ดเหลือแต่เม็ดแล้วยังหนี
หนีเลยเด็กอ่ะ แล้วทุกวันนี้ก็ไม่กินนะทุเรียน
นี่ฮะ ยังไงก็ดำบอกเพื่อนๆเลยครับ
ส่วนเยอะ
ยากมาก
ถ้าหัวสองหัวคงไม่ดำหรอก
นอกจากเตรียมไว้กินสดเนาะที่เขาเตรียมไว้หั่นไว้แล้วก็แช่กับน้ำอะไรน้ำมะนาว
น้ำมะนาวน้ำไอ้มะขามเปียกก็แช่น้ำส้ม
มะขามเปียก หรือแช่น้ำส้ม แช่ไว้แล้วจะกินก็หยิบขึ้นมา
ต้องแช่น้ำตลอดอ่ะมันง่าย
ใช่แต่ว่าถ้าเอามาแกงมาต้มอย่างนี้ก็ยังไงก็ดำฮะ
มันเยอะแต่ถ้าหัวสองหัวทำกินเองไม่ดำนะ
ทำเล็กๆกันเนาะยางไม่ได้เยอะ
ใช่อันนี้มันเยอะ
อันนี้ยางมันเยอะ รอเดือดครับ เพราะเจ๊อ๊อดเขาไม่ต้องการให้แตกมัน เดี๋ยวปรุงด้วยมะขามเปียกน้ำส้มมะขามเปียก หอมแล้ว
นี่แก่แล้วของว่าคนแก่
<laughs>
วางอะไร
คนสั่งก็บอกว่าจะเอาแต่หัวปลีไม่เอาไก่ฮะ
แดงเนี่ย เอาแบบหัวไฟ
เอามาแล้วพระเอกเสียพลสวัสดีครับ <laughs> พระเอกมาแล้วพระเอก
ตอนนี้คนบอกไม่ค่อยได้ยินเสียงจะออก เสียงดังแล้วนะ
ไม่ค่อยได้ยินเสียงเพราะว่าไม่ได้ติดไมค์ไง
มันไม่เหมือนชุดก่อนนะตรงนี้ดีแล้วธรรมชาติ
เพราะว่าถ้าติดไมค์อ่ะ
เสียงดังธรรมชาติ
จะได้ยินแต่เสียงเราสองคน ตอนนี้มันก็เราจะรับเสียงรอบด้าน
เนี่ยล้างไปแล้วนะ ตั้งท่าไว้ตั้งเมื่อวาน เราไม่ได้ทำ กับข้าวมันเพลินมือ
ก็เลยต้องบอกว่าให้เจ๊อ๊อดพูดดังๆหน่อยแล้วกันเพราะว่า
ข้าว
ถ้าหากติดไมค์อ่ะก็จะได้ยินเสียงแค่เราสองคน
อันนี้ต้องใส่น้ำมะขามด้วย
ใส่น้ำมะขาม เสียงคนรอบข้างบางทีมาปุ๊บอย่างเช่นบางทีเจ๊หน่อย เดินเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ พูดอะไรก็จะไม่ค่อยได้ยิน เพราะว่าติดไมค์อยู่แค่2ตัว แต่ถ้าเกิดผมถ่ายอย่างเงี้ยมันจะได้ยินเสียงรอบข้างล่ะ
ทั่วไป
ป้าแดงพูดก็จะได้ยิน พี่พลพูดก็จะได้ยิน ไม่งั้นถ้าติดไมค์กันเนี่ยคนอื่นจะเป็น
นี่หัวกะทิอาจารย์
หัวลง คนอื่นก็จะเป็นใบ้หมดอะปากพังงาบพังงาบหมด แต่นี้ก็บอกแต่เจ๊อ๊อดก็เสียงดังอยู่แล้วไง
เสียงดังทั้งตลาด
ใช่
อ๋อสามารถเรียกคนตรงเนี้ยมอเตอร์ไซค์อ่ะอยู่ตรงนี้ได้ยินอ่ะ
ได้ <laughs>
คิดดูดิดังไม่ดัง อยู่ตลาดมันอย่างว่านะ เสียงเบาๆก็ไม่มีใครได้ยิน
แล้วก็มันเป็นเสน่ห์ด้วยไงมันได้ยินเสียง เอฟเฟกต์ของคนในตลาด เสียงเผาขาหมูเสียงอะไรก็จะได้ยินว่าในตลาดเนาะ คือได้ยินเสียงจริงๆเหมือนเรายืนอยู่ด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าเสียงเจ๊อ๊อดก็จะ ดังไม่เท่าเสียงผมเพราะผมอยู่ใกล้กล้องกว่าใครเพื่อน
ไม่
ถ้าติดไมค์นู่นเจ๊อ๊อดเดินอยู่นู่นพูดยังได้ยินนะ
ดีนะทำสองกระทะอาจารย์จะได้กลับไปพักผ่อน
<laughs> ได้หมดได้หมดครับ อ่ะปรุงเพิ่มใช่ไหม
เออให้
จากเมื่อกี้นี้เราใส่เกลือเพิ่มไปอีกหน่อย ใส่มะเขือไปก็ ทำให้มีสีแดงขึ้นมาหน่อยเนาะ แต่มันก็ให้รสชาติด้วยนะรสมะเขือนี่
ตอนนี้แพงนะเนี่ยโลละ
รส มะเขือนะโลเท่าไหร่
50
50แต่มันลูกใหญ่ๆเนาะ
ของแพงทุกอย่างเลยค่ะ ผักชีโลกี่ร้อยเพิ่ม200
ผักชีโล200ตอนนี้
ของไม่ได้เอามายังไงแค่แต่งหน้าโรยหน้านะ
ชิมแล้วเป็นไงโอเค
เปรี้ยวน้อยหน่อย
เปรี้ยวน้อยหน่อย
เปรี้ยวเยอะหน่อย
ก็ส้มมะขาม
เดี๋ยวก็เติมน้ำมะนาวต่างหากอีกอ่ะ เติมพริกเติมมะนาวต่างหาก
เราต้องเติมที่หลัง
พริกขี้หนูทอดคั่วแล้วก็มาตำ เดี๋ยวจะใส่น้ำพริกเผาลงไปก็ดีนะ น้ำพริกเผา กว่า เนี่ยพริกทอด
พริกทอด พริกทอดทอดเตรียมไว้ ให้กลิ่นหอม
แม่มันตลกเนาะ ออกคลิป คนบ้าจี้อาจารย์ พูดออกคลิปปากอุทานเลยน่าเกลียดมาก
<laughs>
กับไอ้หน่อยเหมือนกันเลยเด็ดเลยอ่ะ ไอ้หน่อยกับออสเหมือนกันเลย
ดีไม่ติดไมค์อ่ะถ้าติดไมค์เมื่อกี้ออกไปแล้วชัดๆแต่ตอนนี้ไม่ติดไมค์อยู่ตรงนู้นก็ไม่ค่อยได้ยิน
อุทานอื่นก็ไม่เป็นโอ้ยทำไมติดจนเป็น
<laughs>
อายขายหน้าคน
ดีแล้วบางคนไปอุทานของผู้ชายนี่ยังอุทานของตัวเอง หอมกลิ่นต้มข่าขึ้นมาเลย นี่เดี๋ยวรอใส่น้ำพริกเผาเหรอฮะเนี่ย
ได้
แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่ก็
มาแล้ว
ผู้ชายผู้หญิงแค่สองคนตรงนั้น มันตะลองตะหลิวอะไรไว้
กระบวยตัก
เยอะไปไหมเนี่ย
อืม
แต่น้ำพริกเผาก็ไม่เด็ดหรอกนะ แค่สีสันสวย
ก็เมื่อกี้เจ้าสั่งบอกว่าเอาน้ำพริกเผาเฉยๆใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยเขาเรียกน้ำพริกเผาใส่แกงใส่อะไร
ได้ ต้มยำ
ไม่มีรสชาติ
ต้องหวานหวานหน่อย
บางคนก็ใช้น้ำมันอย่างเดียวเลยนะแต่นี่เจ๊อ๊อดยังใช้เนื้อ
ข้าวเนื้อด้วย
ทั้งเนื้อทั้งน้ำ บางคนเขาเนี่ยมาเป็นขวดเลยเป็นน้ำมันอย่างเดียวเลย ใช้แต่งหน้าอย่างเดียว นี่ก็สวยเลยครับ
นี่มีเนื้อมีหนังบ้างอย่าไปขี้เหนียว ทำของกินขี้เหนียวไม่ได้ประหยัดไม่ได้ ออกมาเดี๋ยวไม่อร่อย
ผักชีฝรั่ง ผักชีใบเลื่อยอีสานเรียกหอมเป
เรียกอะไรนะ
หอมเป
ไม่เคยได้ยิน
คนลาวไง
เกิดมาไม่เคยได้ยินด้วย
คนไทยก็ผักชีฝรั่ง ไม่งั้นถ้าเรียกผักชีเฉยๆเดี๋ยวไม่ไปซ้ำกับผักชีใช่ไหม
จบอันนี้จบ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วสีสันสวยงามวันนี้ เคี่ยวด้วยก็นุ่มแต่ว่าเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆไม่ให้แตกมันฮะ เสร็จเรียบร้อยหอมฟุ้งหอมฟุ้ง
เปรี้ยวเลยดีกว่า
ต้มข่าหมายถึงว่าถ้าตักนี่ก็ปรุงในถุงอีกรอบหนึ่ง ปรุงมะนาวปรุ
มะนาว
งมะนาว เติม
พริก
มะนาวพริก นี่ต้มข่า
พริกแบบเนี้ยโอ้ย
เตรียมไว้แล้ว
เนี่ย
มะนาวพริกใส่ลงไป
จานนะเผ็ดไม่เผ็ด จานนะเผ็ดไม่เผ็ด
เอารสเจ๊อ๊อดเลย
รสอะไรอ่ะโตต้านะ
โตโยต้า <laughs> นั่น ไม่น่าพูดเลย <laughs> รอพริกเพิ่มเข้าไปอีก เมื่อกี้ลูกค้ามาไงเขาเห็นสีไงแต่เขาไม่รู้ว่าเราใส่เราแต่งเฉยๆ
ไม่เผ็ดหรอกน้ำพริกเผามันจะเผ็ดอะไรเด็กๆนะ
ความจริงไม่ใช่ น้ำพริกเผาเราก็เอาแต่พริกไม่ได้เอา
ไม่ได้น้องปีเยอะไม่ได้เอาไก่เยอะ
นี่ฮะ
ไก่ให้พี่โดโด้แล้วกัน
อย่างนี้เราก็เท่าไหร่50 บาทใช่ไหม
ใช่แต่ไม่ได้ตักเท่านี้หรอกนี่คือให้อาจารย์
50 บาท อ๋อ
ที่ให้เห็นเอาหัวปีดูดิเนาะ
ใช่ใช่
นิดเดียว
คนบอกไม่เอาไก่เอาหัวปลีแต่ว่าก็แกงหัวปลีก็อย่างนี้แหละคนก็จะเน้นไปกินที่หัวปลี
ใช่ใช่
ก็ขอบคุณเจ๊อ๊อดครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่อันนี้เนี่ยของโปรดพี่โอโด้เลย
สวยมากเส้นมันนุ่ม
ได้ชะอมมาจากอ่างทอง ทุกทอดจากไข่ทอดไข่โดโด้กินทุกวันเลย
เนาะ
แล้วเขาพูดเองนะพอเวลาตอนเห็นเดินตลาดชาวบ้านเนี้ย เอาชะอม
แม่
ทอดไข่
เก่งเนาะ
เปล่าของมันชอบมันพูดได้หมดอะไรไม่ชอบมันก็ไม่พูด
อ๋อ ของมันชอบพูดได้
อันนี้มีคลิปแล้วนะเพื่อนๆก็ ไปดู ติดตามคลิป ที่ดูไปแล้วเดี๋ยวไว้ตอนท้ายเอาตกลงว่า